คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาครับเป็นคู่เอกประจำเช้าวันพฤหัสบดี เป็นการพบกันระหว่างทีมอันดับหนึ่งของทั้งสองสายครับทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกบอสตันเซลติกเปิดบ้านทีดีการ์เด้นตอน เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับต้อนรับการเยือนของทีมอันดับหนึ่งสายตะวันตกอย่างมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ โค้ชของเจ้าบ้านบอสตันเซลติกคือโจมัสซูล่าครับวันนี้จะได้ดวลกับคริสฟินช์ครับโค้ชของทางด้านทิมเบอร์วูฟครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับผลงานเกมล่าสุดของบอสตันก็พลาดท่าให้กับอินเดียนาเพเซอร์ครับในเกมที่ไม่มีเจสันเททัมในวันนั้นครับแพ้ไปแบบหวุดหวิดครับด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเจเลนบราวน์ สี่สิบ แต้ม ห้า รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยทางด้านจูฮอลิเดย์ครับการ์ดของทีม ยี่สิบเอ็ด แต้ม หก รีบาวด์ หก แอสซิสต์และคริสแตฟโพซิงกิสช่วยกดอีก สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์ครับสุดท้ายบอสตันสู้แบบสุดชีวิตแล้วนะฮะแต่การขาดเททัมถือว่าสำคัญครับก็พ่ายไปแบบหวุดหวิด ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับเกมล่าสุดก็กลับมาโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมบุกไปเยือนออร์แลนโดเมจิกเอาชนะไปได้ขาดลอยด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ เก้าสิบสอง ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นมหาเทพคาร์ลแอนโทนีทาวยี่สิบแปด แต้ม หก รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์ครับเสริมด้วยเซนเตอร์ตัวเก่งของทีมครับโดดเด่นเรื่องเกมรับสุดๆครับรูดี้โกแบร์ ยี่สิบเอ็ด แต้มกับ สิบสอง รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิล และจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับช่วยกดไปอีก สิบห้า แต้มกับ เก้า รีบาวด์ครับสุดท้ายมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเฉียบขาด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้ถูกส่งมาแล้วครับพอยต์การ์ดฝั่งบอสตันเป็นจูฮอลิเดย์ครับจะได้ดวลกับจอมเก๋าไมค์คอนลี่ครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีสุดๆมีความเก๋าทั้งคู่ครับแต่ผมคิดว่าจูฮอลิเดย์เล่นบาสเนียนกว่าครับ ชูติ้งการ์ดครับเดริกไวท์นะฮะเจ้าโลนถือว่าร้อนแรงเหมือนกันในช่วงนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับก็แผ่วลงไปเล็กน้อยสำหรับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับนาทีนี้ถือว่าสูสีครับคู่นี้ตำแหน่ง small forward เป็นหน้าที่ของเจเลนบราวน์จะได้ดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลซึ่งมีความโดดเด่นเรื่องของเกมรับครับอย่างไรก็ตามชื่อชั้นผิดกันครับเจเลนบราวน์ดีกว่าครับ ไปที่ตำแหน่ง power forward ศิษย์รุ่นสุดท้ายของโคบี้ไบรอันอย่างเจสันเททัมจะได้ดวลกับมหาเทพคาร์ลแอนโทนีทาวครับตำแหน่งนี้ก็ถือว่าสูสีมวยถูกคู่ถูกราคาเช่นกันครับขอไม่ให้คะแนนครับ ไปที่เซนเตอร์คุมวงในครับคริสแตฟโพซิงกิสจะได้ดวลเดือดกับรูดี้โกแบร์เจ้าพ่อเกมรับและการ rebound ครับ เกมรับคงต้องยกให้กับรูดี้โกแบร์ครับแต่เกมรุกไปที่คริสแตฟโพซิงกิส ผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านบอสตันเซลติกต้องรอลุ้นแค่คนเดียวครับเซนเตอร์ของทีมอย่างคริสแตฟพอซิงกิสครับถ้าลงสนามไม่ได้ก็จะเป็นหน้าที่ของออฮอฟอร์ดครับส่วนผู้เล่นของมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บเป็นตัวสำรองอย่างเจเลนคลาร์กครับก็ยังไม่สามารถลงสนามได้ในเกมนี้ครับและนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้านบอสตันเซลติกทีมอันดับหนึ่งของสายตะวันออก line-up นี้ประกอบไปด้วยจูฮอลิเดย์เดริกไวท์เจเลนบราวน์เจสันเททัมและคริสแตฟพอซิงกิส ส่วนทีมเยือนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันตกครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยไมค์คอนลีย์แอนโทนีเอ็ดเวิร์สจาเดนแม็กแดเนียลส์คาร์ลแอนโทนีทาวและรูดี้โกแบร์ครับบอสตันเซลติกชนะ ยี่สิบแปด แพ้ แปด ครับส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับชนะ ยี่สิบหก แพ้ สิบ ครับสถิติของทั้งสองทีมถือว่าใกล้เคียงกันมากครับและเกมนี้จะได้เป็นการดวลกันระหว่างทางด้านเจสันเททัม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้ครับเกมนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพของทิมเบอร์วูฟอย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบหกจุดสอง แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal ของเททัมอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปอร์เซ็นต์ field goal ของแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าสถิติค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าคู่นี้ครับเป็นบาสถูกคู่ถูกราคาอย่างแท้จริงครับทีมอันดับหนึ่งของทั้งสองสายนะครับมาพบกันวันนี้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์อย่างมากครับแต่อย่างไรก็ตามทุกสำนักยังมองว่าบอสตันเซลติกครับทีมที่ไม่เคยแพ้ในบ้านเลยในฤดูกาลนี้ครับก็ยังข่มมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟอยู่พอสมควรครับถ้าวันนี้ตัวผู้เล่นของบอสตันเซลติกมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับการชนะมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเกินห้าแต้มในบ้านน่าจะทำได้ยืนฝั่งเททัม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ
แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ